สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวีโก้แต่งซิ่งนะครับผม นี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนเลยนะครับ อืม คันนี้จะเป็นวีโก้ตัวเก่าเลยนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ ได้ทำการแปลงหน้านะครับผมตัวนี้ แปลงหน้ามาเป็นวีโก้แชมป์นะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับผม นี่ใส่แม็กนะครับ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับผม ขอบสิบแปดครับผม รัดได้ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า นะครับผม อันนี้ มีคำ V นะครับ V คำ V งานไดนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเทอร์โบปาก สี่สิบสี่ มิลนะครับ ดีแม็ก ครับผม เผื่อเพื่อนๆสนใจแต่งแนวทางแบบนี้ก็ ดูกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนี่ เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนครับผม ภายในก็จะมีเบาะคู่หนึ่งนะครับผม มีพวงมาลัยอะไรประมาณนั้นวัดบูธ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับนี่ เครื่องก็เก็บโล่งมา หม้อน้ำพัดลม อินเตอร์นะครับตัวนี้ นี่ ฝาสีก็ได้อยู่นะครับโอ้โหโอเค อ่าโอเค นี่เลยครับผม แปลงหน้ามาเป็นวีโก้แชมป์นะครับนี่ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับโอเค ขอบคุณครับ